ไล่เลียงไปดูคลัสเตอร์การระบาดในจังหวัดต่างๆนะฮะที่โคราชเนี่ยมีคลัสเตอร์เป็นตลาดเช้าอยู่ที่อำเภอปากช่องเจอผู้ติดเชื้อแล้วหลักร้อยเลยนะครับนายศักดิ์สิทธิ์สกุลลิคาเรศศรีมารองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาก็ติดตามสถานการณ์ผู้ป่วยโควิดนะครับวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่245รายเสียชีวิตเพิ่ม2ราย และเตียงสนามภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ80พรรษามีทั้งหมด300เตียงเหลือเตียง52เตียง ล่าสุดครับคลัสเตอร์ตลาดเทศบาลปากช่องไปตลาดเช้านะฮะอยู่ที่อำเภอปากช่องโคราช สั่งปิดตลาดแล้วครับแล้วก็ให้ทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ไปตรวจหาเชื้อเชิงรุกและทำทะเบียนแม่ค้าที่มาขายของในตลาดสด ตรวจหาเชื้อเชิงรุกครั้งที่2ด้วยวิธี Rapid Test 300 รายนะครับ และจากการระบาดของคลัสเตอร์ตลาดเช้าที่ปากช่องเนี่ยพบผู้ป่วยยืนยันว่ากระจายเข้าสู่การระบาดวงที่3แล้วครับรวมจำนวนผู้ป่วยโควิดสัมผัสผู้ได้รับเชื้อ157รายครับ ซึ่งโรงพยาบาลปากช่องนานาก็เร่งตรวจหาเชื้อเชิงรุกเพื่อป้องกันไม่ให้แม่ค้าไปขายสินค้าที่ตลาดอื่นตัดตอนการระบาดนะครับ นอกจากนี้ที่โคราชยังพบคลัสเตอร์เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะฮะอยู่ที่ถนนโค้งอำเภอปากช่องเช่นเดียวกัน พบผู้ป่วยโควิดมากถึง37รายครับสาเหตุเนี่ยก็คือมีการนำแรงงานก่อสร้างที่ไซต์นี้เนี่ยนะฮะปกติอยู่ปากช่องแต่เคลื่อนย้ายไปทำงานที่ไซต์งานแถวพระราม3ของกรุงเทพมหานคร ซึ่งเจ้าของแคมป์ก่อสร้างเนี่ยล่าสุดคือแบ่งโซนกักตัวผู้ป่วยติดโควิดระหว่างรอเข้ารับการรักษาตัวในโรงพยาบาล และผู้สัมผัสเสี่ยงสูงอันนี้ก็กักตัวเหมือนกันนะครับเตรียมเข้าสู่กระบวนการรักษาต่อไปครับ เพชรบูรณ์ครับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเพชรบูรณ์รายงานว่าโรงงานแปรรูปการผลิตไก่สดและไก่ปรุงสุกแช่แข็งส่งออกต่างประเทศอยู่ที่ตำบลหนองแจงอำเภอบึงสามพัน ตรวจพบพนักงานติดโควิดกว่า100รายนะฮะจากการตรวจเชิงรุกกว่า300รายโรงงานนี้ครับมีแรงงานชาวเมียนมา 5,000 ถึง 6,000 คนแล้วก็ยังมีแรงงานคนไทยอีกส่วนหนึ่งด้วย สำหรับแรงงานชาวเมียนมาส่วนหนึ่งพักอาศัยอยู่ในเขตของโรงงานครับอีกส่วนก็คือออกไปเช่าหอพักอยู่ตามชุมชนรอบๆที่ตั้งโรงงานเจ้าหน้าที่ล็อกดาวน์โรงงานแล้วก็พื้นที่ชุมชนโดยรอบเลยนะฮะ ห้ามบุคคลภายนอกเข้าไปในพื้นที่ที่ล็อกดาวน์อย่างเด็ดขาด ส่วนแรงงานในพื้นที่ห้ามออกนะฮะโดยได้เร่งคัดกรองเพื่อแยกผู้ป่วยติดเชื้อกลุ่มเสี่ยงสูงเสี่ยงต่ำคาดว่าจะทราบตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ชัดเจนภายใน 2-3 วันนี้ ลงใต้ที่นครศรีธรรมราชครับชาวบ้านในชุมชนคดน้ำไพรหมู่ 7 ตำบลหน้าสตนอำเภอหัวไทรนครศรีธรรมราชมีมติออกมานะฮะคือพร้อมใจกันล็อกดาวน์ตัวเองปิดชุมชนเด็ดขาดเลยเพราะว่าเจอผู้ติดเชื้อแล้ว7รายส่วนใหญ่ก็เป็นวัยรุ่นนะฮะ เจ้าหน้าที่เร่งขยายผลเพื่อหาผู้สัมผัสเสี่ยงสูงชาวบ้านในชุมชนก็กังวลกันโดยเฉพาะคนที่อายุมากเนี่ยนะฮะก็เพิ่มการระมัดระวังตัวเองให้มากขึ้น นายแพทย์จรัสพงษ์สุกลีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชกล่าวนะฮะว่าของนครศรีธรรมราชเองครับพบผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นเป็นสถิติใหม่ 139 ราย แยกเป็นผู้ป่วยในจังหวัด 114 ราย ผู้ป่วยที่กลับภูมิลำเนาคืนถิ่นเนี่ยนะฮะอีก 25 ราย และที่น่ากังวลที่น่าเป็นห่วงเนี่ยอยู่ที่อำเภอบางขันครับ ไปพบคลัสเตอร์ใหม่เป็นโรงงานแปรรูปไม้ยางพาราแล้วก็มีผู้ติดเชื้อยืนยันแล้ว 89 ราย ยังรอผลตรวจยืนยันอีกเกือบ 100 รายครับขณะที่เสียชีวิตก็มีเพิ่มอีก 2 รายเป็นหญิงสูงวัยนะครับ ในส่วนของผู้ป่วยในอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชโรงพยาบาลไม่สามารถรับผู้ป่วยได้เพิ่มอีกแล้วนะฮะต้องเร่งให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดจัดทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติมอย่างน้อยอีก 500 เตียง ปัตตานีครับเป็นพื้นที่สีแดงเข้มนะฮะ ความรุนแรงก็ยังไม่ลดลงเลยล่าสุดคือยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มอีก 132 คน ยอดสะสม 7,067 คนรักษาหาย 4,118 คน พบผู้เสียชีวิตทำสถิติใหม่นะฮะวันเดียวเสียชีวิต 7 รายทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มขึ้นเป็น 81 รายแล้วนะครับสำหรับผู้เสียชีวิตในปัตตานีพบว่า80%เป็นกลุ่มผู้ป่วยอายุ 60 ปีขึ้นไปและ 7 กลุ่มโรคเรื้อรังซึ่งยังมีผู้ป่วยโควิดอาการรุนแรงอีกหลายชีวิตที่รักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลต่างๆอาการก็น่าเป็นห่วงคุณหมอต้องดูแลใกล้ชิดครับทำให้คุณหมอหลายคนก็ต้องทำงานกันอย่างหนัก ขณะที่บรรยากาศในเขตเทศบาลเมืองปัตตานีนี่นะบรรยากาศค่อนข้างเงียบเหงาเลย คือบนถนนแทบไม่มีรถสัญจรกันไปมาทุกอย่างเงียบเหงาจริงๆนะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดที่มีขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้ประชาชนก็เริ่มหวาดผวาไม่กล้าออกจากบ้านกันครับ